อืม แต่งาม แต่ละเจ้ามีพรสวรรค์ทางวาดเขียน
ทวดดูมิเกลาวาดรูปรูปรอบรอบรูปที่มิเกลาวาดนะดูวาดแต่ละอันดิ
อืม อืม
ฝีมือยอดเยี่ยมเลยเนาะ
อืม วาดคือการ์ตูนโพดเนาะ
เอาก็วาดการ์ตูนเนาะ
เออวาดการ์ตูน <chuckles>
สุดยอดเลยจ้าจ้า
อืม ยิ้มนำนะ มันเฮ็ดวาดรูปยิ้มนำเนาะ
จ้า
รูปยิ้มก็เป็น อืม <chuckles>
<laughs> มีแต่รูปงามๆ
อืม